ตอนนี้คริปโตเคอเรนซีมันร้อนแรงไหมในเมืองไทย Bitkub เนี่ยคนเทรดโทเค็นเงินสกุลดิจิตอลเยอะไหมมีคนมากกว่าครึ่งล้านตลาดหลักทรัพย์ในประเทศไทยใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะมีคนที่ไปซื้อขายหุ้นเนี่ยระดับ สี่แสน ห้าแสน รายแต่โทเค็นเป็นตลาดเดียวพรึบพรับพรึบพรับเลยสตังค์มีคนเข้าไปทำการซื้อขายเยอะคนที่เข้าไปซื้อขายส่วนใหญ่ในส่วนคริปโตเคอเรนซีโทเค็นนะในสกุลเงินดิจิตอลต่างๆเป็นคนอยู่ในวัยไหน
ตอนนี้ volume trade เองของตลาดคริปโตเมืองไทยเนี่ยแต่ละวัน volume trade มากน้อยขนาดไหน ตอนนี้ทั้งตลาดเนี่ยเฉลี่ยแล้วแต่ละวันเนี่ยมูลค่าประมาณสักเท่าไหร่ฮะที่ซื้อขายกัน
ส่วนที่ซื้อขายกันนอกเหนือจากสตังค์ Bitkub มีตัวอื่นไหมที่เป็นผู้ขอใบอนุญาตอยากจะฝากอะไรให้กับทั้งผู้กำกับหลักทรัพย์และทั้งผู้เล่นให้เรียนรู้ให้เข้าใจในเรื่องของดิจิทัลที่เป็นสินทรัพย์ครับ
ครับลึกแต่ไม่ลับวันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่หลายคนเองเฝ้ารอคอยนะครับกับการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับต้องยอมรับว่ามาแรงมากๆเลยนะครับราคาเหรียญหลายเหรียญโดยเฉพาะบิตคอยน์นะครับปรับตัวพุ่งขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับทำให้นักลงทุนเองก็อยากที่จะก้าวเข้ามาลงทุนในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลแต่ขณะเดียวกันนะครับในฝั่งของผู้กำกับดูแลอย่างกลตนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการทำ hearing เตรียมที่จะมีการกำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับในการเข้าไปควบคุมการซื้อขายรวมทั้งคุณสมบัติของผู้ลงทุนด้วยวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญสองท่านนะครับต้องบอกว่าเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มการซื้อขายเงินดิจิทัลนะครับที่ถือว่ามีชื่อเสียงในประเทศไทยมาร่วมพูดคุยกันนะครับท่านแรกนะครับคุณปรมินทร์อินโสมครับกรรมการบริษัทสตังคอร์ปอเรชั่นจำกัดท่านที่สองนะครับคุณอรรถกิจชิมพลาพิบูลครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Bitkub ออนไลน์จำกัดสวัสดีทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้ คริปโตเคอเรนซีมันร้อนแรงไหมในเมืองไทย
ก็ถือว่าค่อนข้างร้อนแรงมากเลยนะครับก็เพราะว่าเอ่อเนื่องด้วยราคาที่ที่อาจจะสูงขึ้นมาพอสมควรเมื่อเทียบกับ สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ทางทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีทางคุณอีลอน
อืม
มัสก์ใช่ไหมครับที่ให้
ครับ
ครับ
กับรับการสนับสนุนแล้วก็มีการลงทุน
อืม
เอ่อในคริปโตเคอเรนซีด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็
ก็เลยทำให้ตลาด
ตื่นตูมมาก
บูมขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
บ้านเรามีคนเทรดเอาที่ Bitkub ก่อน Bitkub เนี่ยคนเทรดโทเค็น เงินสกุลดิจิตอลเยอะไหม
ก็ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็มีเอ่อลูกค้าที่ที่สมัครเข้ามา
อืม
ใช้เนี่ยประมาณเกือบครึ่งล้านคน
ครึ่งล้าน
อืม
ใช่ครับ
คุณผู้ชมดูนะครับทำไปเล่นไปมีคนมากกว่าครึ่งล้าน ตลาดหลักทรัพย์ในประเทศไทยใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะมีคนที่ไปซื้อขายหุ้นเนี่ย ระดับ สี่แสน ห้าแสน รายแต่โทเค็นเป็นตลาดเดียวพรึบพรับพรึบพรับเลย ของคุณป
ของคุณปรมินทร์
ปรมินทร์ล่ะ
ครับ
สตังค์มีคนเข้าไปทำการซื้อขายเยอะไหม
ปัจจุบันก็มีอยู่ประมาณเกือบสองแสนห้าครับ
อื
โอ้
ถือถือว่าเพิ่มขึ้นเร็วไหมฮะถ้าในของสตางค์เอง
ก็จริงๆคือต้องบอกว่าคือช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเติบโตอยู่ประมาณ แปดเก้าเท่าตรงนั้นนะครับผมซึ่งตรงนี้ต้องเป็นบอกว่าคือเป็นตัวเลขที่
อืม
เขาเรียกครับด้วยอานิสงส์แล้วกันนะครับด้วยอานิสงส์ของตลาดที่มัน bullish ในเชิงไม่ว่าจะเป็นในลักษณะแค่ไม่ใช่แค่คริปโตนะครับผมกำลังพูดถึงว่าคือถ้าเรากลับมองไปดูว่าหุ้น
อืม ครับ
tech อะ
อืม
ในส่วนของตลาด sector ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีพุ่งขึ้นหมดเลยมันก็เลยกันว่าคือในส่วนของตรงนี้มันมาเป็นอานิสงส์ให้กับ Bitcoin ด้วยตรงนั้นนะครับผม
อืม คนที่เขาไปซื้อขายส่วนใหญ่ในส่วนคริปโตเคอเรนซีโทเค็น นะในสกุลเงินดิจิตอลต่างๆเป็นคนอยู่ในวัยไหน
ก็ของของทางเราเนี่ยก็จะเป็นวัยกลางคน นะครับ
วัยกลางคน
ก็ประมาณ ยี่สิบ กลางๆ ถึง สามสิบ กลางๆนะครับก็ก็จะเป็นทั้งเจ้าของกิจการแล้วก็เป็นพนักงานเงินเดือนค่อนข้างเยอะนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีรายได้ประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็หาทางต้องการที่จะเอาเงินที่มีอยู่เนี่ยไปลงทุนต่อให้มันงอกเงยขึ้น
อ่า อืม อืม
ก็จะเป็นส่วนนั้นซะมากกว่าครับ
อืม
ครับของคุณปรมินทร์
คล้ายๆกันครับก็คือพวกผมจะเป็นในลักษณะที่เป็นคนที่เขาเรียกเพิ่งจบมาใหม่
อืม
อ่า
เป็นคล้ายๆกับอ่า first job hopper ตรงนั้นนะครับเหมือนกับว่าคือเขาจบมาใหม่แล้วก็มองหาการลงทุนใหม่ๆถ้าเป็นส่วนมากนะครับผม
อืม
อ่า
ครับดังนั้นอยากรู้ว่าตอนนี้ volume trade เองของตลาดคริปโตเมืองไทยเนี่ยแต่ละวัน volume trade มากน้อยขนาดไหนฮะ
ผมผมมองว่าคือด้วย volume trade ตอนนี้ ยังสู้ในส่วนของตลาด traditional ไม่ได้
ครับ
อืม
นะครับผมแต่ว่าคือทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยอัตราการ growth เนี่ยคือ growth มากกว่าอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็คือเรามองว่าคือในระยะช่วงเวลาที่ผ่านมาต้นปีเนี่ย
อืม
growth แบบเขาเรียกว่าครับที่ผมบอกไปก็คือทุก exchange เนี่ยครับ เติบโตด้วยอัตราใกล้ๆเคียงกันหมายความว่าคือ แปด เก้า สิบ เท่าเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผมครับ
อืม
อืม
อืมตอนนี้ทั้งตลาดเนี่ยเฉลี่ยแล้วแต่ละวันเนี่ยมูลค่าประมาณสักเท่าไหร่ฮะที่ซื้อขายกัน
ผมมองว่าคือปัจจุบันถ้าจำไม่ผิดนะครับตัวเลขเนี่ยคือผมมองว่าคือมันมีวางวันที่ไปแตะแบบ ถ้าจำไม่ผิดนะครับไปแตะเกือบหมื่นล้านได้ด้วยซ้ำนะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าคือไม่ใช่ทุกวันนะครับไม่ใช่
หมื่นล้าน อ่า
ครับ
ทุกวันคือบางวันเนี่ยก็อยู่ประมาณสักราวๆประมาณ หกพัน ล้านหรือ สามพัน ล้านตรงนี้ครับเป็นเหมือนกับเฉลี่ย
อืม
ค่าเฉลี่ยประมาณนั้น
ค่าเฉลี่ยครับ
ค่าเฉลี่ยก็หลักพันมาตลอดนะครับ
ครับอืม
หลักพันมาตลอดที่ซื้อขายกันแต่กันแต่ละวัน
ใช่ใช่ครับโดยโดยเฉลี่ยแล้วถ้าเกิดว่ารวมหลายๆเจ้าเนี่ยประมาณ ห้าหกพัน ได้ต่อวันครับ
ห้าหก
อืม
ใช่ครับ
นอกในในส่วนที่ซื้อขายกันนอกเหนือจากสตังค์ Bitkub มีตัวอื่นไหมที่เป็นผู้ขอใบอนุญาต
มีครับมีก็จะมีทั้งในส่วนของทั้ง Zipmex เองนะครับผม
อืม
แล้วก็มีในส่วนของทาง Upbit Thailand นะครับผม
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น คู่แข่งที่ที่ต้องบอกว่าคือ ที่ที่เพิ่งเกิดมาใหม่ไม่นานนี้นะครับผมแล้วก็คือถ้าคนที่
ครับ
operate มาก่อนหน้านี้ก็จะมีในส่วนของตัว Huobi แล้วก็ Coin นะครับผม
อืม อืมอืมวันนี้ตัวใหญ่
ครับ
ในตลาดโทเค็นอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้สองสองบริษัทเลย
สองราย คราวนี้มาดูเรื่องราวที่ตอนนี้กลต.เขากำลังทำเปิดรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับการออกหลักเกณฑ์มากำกับดูแลคนที่ออกโทเค็น และออกหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวพันกับคนที่จะไปเล่นโทเค็น นะฮะกติกาเหล่านี้มันส่งผลต่อตลาดยังไงและเรามีข้อเสนออะไรเอาที่คุณอรรถกิจก่อน
ครับก็ผมคิดว่าผมทางทางเราเนี่ยเข้าเข้าใจนะครับว่าที่มาที่ไปของของที่ที่ทางสำนักงานกลตเนี่ยออก
ครับ อืม
ออกเป็นยังไงนะครับแต่ว่าความความเห็นของเราก็คิดว่ามันอาจจะ
อืม
มีมีอะไรที่ที่เข้ามากันนักลงทุนมากไปนิดนึงนะครับ
หมายถึงกติกาและเงื่อนไข
ใช่ใช่ครับ
มันกีดกันนักลงทุนที่จะเข้าไปถึงตลาด
ระดับหนึ่ง
คริปโตเคอเรนซี
นะครับซึ่งซึ่งทางทางเราก็มองว่าอย่างนี้นะครับว่าการที่มีหลักเกณฑ์มามา สินทรัพย์ขั้นต่ำที่ต้องมีหรือรายได้ขั้นต่ำที่ต้องมีเนี่ย
อืม
มันมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่
อืม
นะครับแล้วก็ไม่ไม่ได้มี ไม่ได้มีเทียบเคียงกับตลาดอื่นนะครับอย่างตลาดหุ้นเองตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ก็ก็ไม่ได้มีเกณฑ์ตรงนี้นะครับ
เขาอาจจะอ้างได้ไหมคือกลต.อ้างว่าอย่างนี้นะครับคนที่จะเข้าเล่นในตลาดโทเค็น นะครับตัวเองต้องมีรายได้ต่อปีไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านบาท ถ้าเทียบกับตลาดหุ้นคนที่จะไปซื้อขายหุ้นต้องมีไปเปิดบัญชีซื้อขาย ถูกไหม
ครับ
และบัญชีซื้อขายคือคุณมีเงินคุณถึงจะซื้อขายได้
ครับ ครับ
ตรงนี้สามารถเทียบเคียงกันได้ไหม
ก็ก็มีความใกล้เคียงกันครับ
มีความใกล้เคียงกันคุณปรมินทร์เห็นยังไงเรื่องเอาเอาเอาตัวรายได้ก่อน
คือต้องบอกว่าคือผมไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับผม
อืม ครับ
อ่า
ซึ่งข้อมูลตัวนี้เป็นข้อมูลใน quarter สี่ก็คือประมาณปีที่แล้วนะครับ
อืม
ครับ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย
ครับ
จากสภาพัฒน์เลยก็คือว่ารายได้เฉลี่ยของ
อืม
คนไทยในประเทศไทยนะครับอยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับผมนั่นหมายความว่าคือผมกำลังพูดถึงว่าคือด้วยเงื่อนไขตรงนี้ครับมันจะกลายเป็นว่าคือคนส่วนใหญ่ในประเทศไทยไม่สามารถที่จะ อ่า เทรดตัวคริปโตเคอเรนซีได้เลยนะครับผม
อืม
มันจะกลายว่าคือเป็นการตัดตัดคนคนส่วนมากออกไปเลยแล้วก็
คือตัดสิทธิ์ไปเลยนะ ถ้าถ้าที่
ใช่
ครับ
ใช้รายได้ที่ หนึ่ง ล้านจริง ๆ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อืม
ซึ่งตรงนี้มันกลายเป็นว่าคือในมุมมองของของในมุมมองของผมนะครับผมมองว่าคืออ่าการให้อิสระคนที่จะเป็นนักลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะครับจริงๆการลงทุนทั่วไปมันควรจะมีอิสระให้กับนักลงทุน
อ่า
ว่าคือเลือกได้ว่าคือเขาอยากจะลงทุนประเภทไหนตรงนั้นนะครับผมแต่ว่าคือการที่จำกัดที่เริ่มต้นที่รายได้ตรงนี้มันกลายเป็นว่าคือตัดโอกาส
อืม
เขาเขาไปแล้วตรงนั้นนะครับ
อืม
แต่จริงๆอย่างไรก็ดีเนี่ยก็ก็เกณฑ์เกณฑ์ hearing อันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ final
ครับ
อืม
นะครับหมายความว่ายังยังรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนอยู่
อ่า
อืม
ซึ่งก็เปิดรับนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่อยู่ทางบ้านเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปที่ เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
ครับ
นะครับในการให้ความเห็นตรงนี้ได้นะครับ
อืมปกติแล้วเท่าที่คุณอยู่ในตลาดในคริปโตเคอเรนซีในสกุลดิจิตอลที่มีการซื้อขายกันอยู่เนี่ย กลุ่มลูกค้าหรือว่า player ที่เป็นผู้เล่นผู้ซื้อขายมีรายได้ ระดับล้านไหม
มีบ้างนะครับมีบ้างแต่ว่าก็ก็อย่างก็อย่างที่อีกท่านหนึ่งเรียนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ได้มีรายได้ถึงขนาดนั้นครับ
อ่า อืมแสดงว่าการกำหนดในเรื่องของรายได้จะเป็นตัวสกัดกั้นกลุ่ม ผู้ที่จะต้องการลงทุนในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลอันนี้เป็นประเด็นแรกประเด็นต่อมาที่เขาบอกว่าการที่จะผู้ที่จะออกโทเค็น จะสามารถขายในวงจำกัดได้ไม่เกิน จำนวน ยี่สิบ ล้าน อันนี้จะเป็นปัญหาไหม
จำนวน ยี่สิบ ล้านอ่าผมไอ้ไอ้ตัวนี้ผมผมไม่มั่นใจว่าคือข้อมูลตัวนี้มาจากยังไงนะครับผม
อืม เขาบอกว่าตัวตัวโทเค็นคนที่จะออกเนี่ยนะถ้าขายแบบเฉพาะเจาะจงเนี่ยเขากำหนดไหม
ครับครับ เอ่อตัวผมเข้าใจว่าคือตัวนี้น่าจะเป็นอีกอีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ที่ไม่ใช่เกณฑ์ในส่วนของตัวกำกับในส่วนของอ่าคุณสมบัติ
อืม
อ่ามันจะเป็น
ของของนักลงทุนในดิจิทัล
อ่า
เป็น hearing อีกตัวหนึ่งแยกกันใช่
hearing อีกตัวหนึ่ง
ใช่
ครับ
อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋ออ๋อ
ครับครับ
แสดงว่าตัว hearing เขาทำสองส่วนหนึ่งคือผู้เล่น
อ่าใช่ครับ
กับสองคือผู้ออก
ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วไอ้ตัวที่เป็นขีดจำกัดของผู้เล่นนอกเหนือจากตัวกำหนดรายได้แล้วมีตัวอื่นไหม
ก็จะมีกำหนดเรื่องสินทรัพย์สุทธิที่มีนะครับไม่รวมกับ
อืม
ที่บ้านนะครับว่าว่าจะต้องมีสินทรัพย์
อืม
ประมาณสิบล้านบาทขึ้นไปถึงจะเทรดได้ถ้า
อ่า
อืม
เกิดว่าไม่มีรายได้ถึงหนึ่งล้านก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ต้องควบคุมตัวสินทรัพย์ของผู้เล่น
ครับ
คือดูไปถึงสินทรัพย์เลย สิบล้านอันนี้คือไม่รวมบ้านด้วยไม่ไม่รวมที่อยู่อาศัย
ไม่รวมบ้านหลังแรกที่อยู่อาศัยณปัจจุบันตรงนั้น
อ่า
อ่า
ครับครับผมครับ
อ๋อ
ครับ
คือคือคือเห็นเกณฑ์แบบนี้แล้วทั้งในฝั่งของสินทรัพย์ทั้งในฝั่งของรายได้ถ้าไปเทียบเคียงกับประเทศอื่นๆเขามีเกณฑ์คุมเข้มเหมือนเหมือนประเทศไทยไหมฮะ
เอ่อ
เหมือนเกณฑ์ที่ไทยกำลังทำ hearing กันอยู่ตอนนี้
คือคือ ผมผมขอเกริ่นก่อนนะครับเกณฑ์ตรงนี้ครับสำหรับคนที่ไม่ได้เป็น professional trader นะครับหมายความว่าคือในกรณีที่คุณไม่มีใบ
ครับ
certificate ว่าคุณเป็นนักลงทุนมืออาชีพเพราะฉะนั้นคือจะต้องมีเกณฑ์เหล่านี้ตรงนั้นนะครับผมนั่นหมายว่าคือในกรณีที่คุณมีเกณฑ์ในส่วนของเหมือนกับมีใบ
อืม
cert นะครับ
ครับ
มารองรับว่าคือคุณเป็นนักลงทุนมืออาชีพเนี่ยเกณฑ์ตรงนี้สามารถที่จะบายพาสได้
อืม
บางส่วนตรงนั้นนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าคือคนไทยที่มีใบ
อืม
cert เหล่านี้มีอยู่หลักพันคนแค่นั้นนะครับผมตรงนี้ให้ผมไม่เห็นภาพข้อมูลเพิ่มเติม
โอ้โหมีแค่หลักพันคนเท่านั้นเพราะฉะนั้นการจำกัดวงไว้ทั้งในส่วนของสินทรัพย์ทั้งในส่วนของรายได้จะเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาตลาดโทเค็น
ครับ ถูกครับ
ในบ้านเรา
ครับ
ประการต่อมาเขาบอกว่าในเงื่อนไขของกลตที่กำลังเปิดรับฟังความเห็นกันอยู่เนี่ยและวันนี้เนี่ยเลขาธิการกลตก็จะเปิดรับฟังความเห็น
ครับ
นะครับผ่านทาง Facebook ด้วย
ครับ
เขาบอกว่าคนที่จะไปเล่นเนี่ยต้องมีความรู้ด้านนี้ก่อนต้องทดสอบความรู้กันก่อนมันจะเป็นการสกัดกั้นไหม
เอ่อผมมองว่าตรงนี้ในเรื่องของความรู้เนี่ยผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ
อ่า
ว่าคือต้องคนที่เข้ามาตลาดเนี่ยควรที่จะมีความรู้ก่อน
ครับ
เพื่อที่จะเหมือนกับว่าคือรับรู้ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น
อืม
ผมยกตัวอย่างเช่นคนเราเวลาซื้อหวยรัฐบาลนะครับซื้อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยครับรู้ความเสี่ยงทันทีครับว่าคือเขากำลังเสี่ยงกับอะไรอยู่
อืม
อืม
แต่ว่าคือถ้าเรามาเปรียบเทียบในส่วนของตัวตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเราไม่รู้ความเสี่ยงนะครับว่าเรากำลังซื้อหรือกำลังลงทุนกับอะไรอยู่ถ้าเราไม่มีความรู้ตรงนี้นะครับผมมันก็เลยกลายเป็นว่าคือในเกณฑ์ตรงนี้ในเรื่องของความรู้เนี่ยผมเห็นด้วยครับว่าคือควรที่จะมีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นควรที่จะให้ทั้งผู้ประกอบการ
อืม อืม
แล้วก็คนที่เทรดนะครับแล้วก็รวมไปถึงผู้ออกกฎนะครับมาออกเหมือนกับมาหาจุดตรงกลางร่วมกัน
อืม
อืมอืมอืม
ครับผม
ครับ
คุณอรรถกฤตนะ
ผมทางทาง Bitkub เองเนี่ยก็ก็เห็นด้วยกับการให้การศึกษาหรือให้ education กับลูกค้าให้เขารู้นะครับว่าเขาลงทุนกับอะไรอยู่
อ่า อ่า
แล้วก็เขากำลังจะเจอกับอะไรโอกาสเป็นยังไงความเสี่ยงเป็นยังไง
อ่าแสดงว่าว่าด้วยเรื่องของการให้ความรู้นักลงทุนทดสอบนักลงทุนก่อนที่จะทำการซื้อขายเนี่ยโอเค
ใช่ไหมครับ ใช่ ทีนี้ ทีนี้คือคือวิธีการมากกว่าที่เราอาจจะอยากจะถกกันว่าเฮ้ยวิธีการแบบ test เนี่ยมันเป็นวิธีการที่ดีที่สุดหรือเปล่าเพราะว่าต้องเรียนว่าตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยกับตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันแตกต่างกันนะครับหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณจะไปเทรดหุ้นปตทอย่างหุ้น
อ่า
โอ อาร์ เนี่ยคุณรู้เลยว่าคุณจะต้องไปที่ไหน
อ่า
ครับ
จะต้องไปที่เซ็ตเท่านั้นอาจจะไปที่ที่ที่บลที่เชื่อมเชื่อมกับเซ็ตเท่านั้น
ครับ อืม อืม
แต่ตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมันมีความแตกต่างกันลูกค้าเนี่ยมีเพียงอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็มีตัวเลือกมากมาย
อืม
มีตัวเลือกที่เป็นศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลที่ได้ license
อืม
ที่ไม่ได้ license อะไรต่างๆนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อสอบหรือมีอะไรที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยอาจจะเพิ่ม
อืม
friction หรือแรงเสียดทานในการรับลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นแล้วลูกค้าเนี่ยเขาก็อาจจะเลือกที่จะไปเทรดที่อื่นได้นะครับซึ่งมันก็จะมีแบบ
อื ม อ่า
peer to peer มีทั้งไม่ได้ license ใช่ไหมครับซึ่งมันก็มีความเสี่ยงของแต่แต่แต่ละอันนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็เทรดมาระยะเวลานานก็รู้นะครับว่าแต่ละที่มีข้อเสียอะไรมีข้อดีมีข้อเสียอะไร
ครับ อืม
นะครับผลักไม่เข้าถอนไม่ออกมีอะไรหลายๆอย่างมากนะครับ
ครับ อืม
ก็จะผลักไปให้ปัญหาพวกนี้มันก็จะอาจจะไปถึงกลต.ได้ในอนาคต
อ่า ในตัวกติกาที่กลตกำลังยกร่างและจะออกประกาศในฐานะที่เป็นทั้งผู้เล่นและเป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านมีข้อเสนออะไรเกี่ยวข้องกับกฎกติกาของกลตที่กำลังออกมาบ้างนอกเหนือจากหนึ่งตัวเงินของผู้เล่นสองคือการกำหนดขนาดสินทรัพย์ของผู้เล่นสามคือเรื่องของความรู้ของคนมีเรื่องอื่นๆไหมครับ
ผมมองว่าคือในส่วนของกฎที่ออกมาเนี่ยครับส่วนมากเนี่ยจะถูกบังคับใช้ภายในประเทศไทยตรงนั้นนะครับผม
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอยากจะให้เห็นภาพว่าคือตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเป็นตลาด global มันไม่ได้แข่งแค่ในประเทศไทยเท่านั้นมันกำลังแข่งทั่วโลกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่มีกฎเกณฑ์ออกมานะครับผมเห็นด้วยในลักษณะที่เหมือนว่าคือป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นแต่การป้องกันความเสี่ยงตรงนี้ครับมันต้องไม่มากจนเกินไป
อืม
เพื่อกลายเป็นว่าคือเป็นการผลักดันให้คนที่เทรดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยไปเทรดต่างประเทศแล้วรับความเสี่ยงเองตรงนั้นนะครับผมผมมองว่าคือด้วยเกณฑ์ตรงนี้มันควรที่จะมี
อืม อืม
balance ในระดับที่ยอมรับได้แต่ต้องไม่เหมือนกับเป็นการผลักให้เขาไปเทรดที่ต่างประเทศแล้วยอมรับความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมคุณอรรถกิจนะครับ
ผมว่าเกณฑ์ปัจจุบันก็ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างรัดกุมอยู่แล้วนะครับแล้วการที่จะไปเพิ่มอะไรเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะทำให้มันอาจจะไม่
อ่า
balance ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องมอง ผมว่า key ที่ทุกคนกำลังตามหาอยู่เนี่ยมันคือสิ่งที่เรียกว่า education หรือการให้ความรู้กับประชาชน
อ่า
ครับ
มากกว่า
ครับ
นะครับว่าเพราะว่า สินทรัพย์ประเภทนี้เนี่ยมันให้ผลตอบแทนที่ดีก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็มาพร้อมกับความผันผวนที่ค่อนข้างสูงผู้ลงทุนทุกคนเนี่ยควรที่จะรับรู้ถึงความเสี่ยงดังกล่าวครับ
อืม อืมคราวนี้มาดูตัวผู้ออกบ้าง ผู้ออกตราสารบ้างรอบนี้เขาบอกว่าในกลไกกติกาของกลต.จะเป็นการเปิดทางให้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ สามารถที่จะออกโทเค็นได้ด้วย ถึงตอนนี้ ระหว่างการออกโทเค็นที่มี Real Estate เป็น backup กับกอง REIT เนี่ย มันต่างกันไหม
จริงๆก็ก็มีความคล้ายคลึงกันนะครับเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกฎเกณฑ์มันอาจจะยังไม่ชัดมากนะครับว่าว่าเอ้ยจริงๆถ้าเกิดว่าออกเป็น
อืม
real estate backed token เนี่ยอาจจะไปออก
อืม
กับผู้ประกอบการที่อยู่ฟากพรกสินทรัพย์ดิจิทัลได้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็ทางกลตก็ก็ทำให้มันเคลียร์แล้วว่าถ้าเกิดว่าเป็น
อ่า
real estate related นะครับเกี่ยวข้องกับอสังหาเนี่ยอาจจะต้องถูกดึงกลับไปฝั่ง
อืม
หลักทรัพย์นะครับก็จะเป็นแบบ
หมายถึงว่าโทเค็นที่ออกโดยมีอสังหาริมทรัพย์เป็น back จะอยู่ทั้งในส่วนของหลักทรัพย์ และอยู่ในส่วนของโทเค็น
ครับจะต้องออกผ่านหลักทรัพย์แต่ออกมาในรูปแบบของโทเค็นได้ครับ
โอ้คุณปริมินทร์เห็นเรื่องนี้ยังไงบ้าง
เอ่อผมมองว่าคือเกณฑ์ที่ออกมาล่าสุดนะครับจะเหมือนว่าคือเอื้อให้มีการ ทำโทเค็นที่มี asset back ได้แต่ทั้งนี้
อืม
อืม
ทั้งนั้นก็คือว่าความเข้มข้นเนี่ยคือมันเมื่อเปรียบเทียบกับกฎหมายที่ออกมาตอนแรกนะครับมันไม่มีการบังคับอะไรเลยแต่ว่าคือพอกฎหมายที่เพิ่มเติมออกมาครับมันกลายว่าคือมีกอง
อืม
trust เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ว่ากอง trust ตรงนี้ยังไม่เข้มข้นเท่ากับกอง REIT มันก็คืออนุญาตให้ทำได้แต่ว่าคือเหมือนกับว่าคือยังไม่ต้องเข้มเหมือนกับในลักษณะที่การทำเป็นกอง REIT ตรงนั้นนะครับผมแต่ว่าก็ต้องมีกอง
ครับ
trust เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะมาดูแลต่อแต่ว่าคือไม่ได้มีความเข้มข้นขนาดนั้น
อืม
อืม
ครับ
แล้วในเมืองไทยเนี่ยถามดูว่าไอ้การกำกับดูแลบอกว่าต้องมี เอส พี วี เข้ามา ดูแลด้วยมันจะก่อให้เกิดปัญหาไหม
เอ่อไม่ครับผมผมมองว่าคือในเรื่องของการทำ เอส พี วี เป็นเรื่องปกติที่ที่ปัจจุบันเขาก็ทำกันอยู่แล้วตรงนั้นนะครับผมครับ
อ่า อ่า
ในในเวลาที่เราทำกองกอง REIT เองก็ก็มี เอส พี วี เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ
ครับก็แสดงว่าไม่ไม่ใช่อุปสรรค
ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
และมันจะเป็นโอกาสของธุรกิจอสังหาธุรกิจคอนโดธุรกิจบ้านเดียวหรือว่าธุรกิจอื่นๆไหมสำหรับการเปิดทางให้ออกโทเค็น
ผมว่ามันมันน่าจะเป็นโอกาสที่ที่ดีนะครับกับกับภาคธุรกิจที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่ค่อยเคลียร์แล้วตอนนี้มันเคลียร์แล้วแล้วกฎเกณฑ์เนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดเจน
ครับ
มีผลบังคับใช้เรียบร้อยแล้ว
อ่า
เดือนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทางเราเนี่ยก็ได้รับการติดต่อมามาพอสมควรนะครับ ว่าอยากบริษัท developers หรือว่าอสังหาริมทรัพย์หรือหรือว่าโรงแรมเองเนี่ยก็มีความสนใจที่จะอยากได้รับ
อ่า
funding
คุณกำลังบอกว่าอสังหาสนใจโรงแรมสนใจธุรกิจคอนโดมิเนียมสนใจ
ครับ
ครับผม
นี่ติดต่อเข้ามาหลายรายอย่าง
ก็มีมีค่อนข้างหลายรายแล้วครับ
อืม
ของคุณปรมินทร์นะ
อ่าเป็นปกติครับผมผมผมมองว่าคือณปัจจุบันคือเราเรากำลังอยู่ในยุคที่อ่าเกิดโควิดเกิดขึ้น แล้วก็เริ่มมีวัคซีนกำลัง recovery กลับขึ้นมานะครับผม
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าคือทุกอ่าอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นเป็นหลาย ๆ เจ้าตรงนั้นครับติดต่อมาผมมั่นใจว่าติดต่อทั้งสตางค์แล้วก็ Bitkub เป็นเรื่องปกติแล้วก็รวมไปถึงติดต่อเจ้าอื่น
ครับ
ๆ ด้วยที่รับทำโทเค็นตรงนั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งในและก็ต่างประเทศ
อืม
เพื่อที่จะหาวิธีการให้เหมือนว่าคือสามารถที่จะได้ cash มาเข้ามาเพื่อที่จะ run บริษัทต่อไปได้ เป็นเรื่องปกติ
เออ
อืม
นะครับผมซึ่งคราวนี้เนี่ยตอนนี้มันเกิดขึ้นในยุคที่เหมือนว่าคือตอนนั้นยังไม่มีวัคซีนเกิดขึ้น หรือวัคซีนยังไม่ยังไม่เข้ามาในประเทศไทย
ครับ อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าคือวัคซีนเริ่มเข้ามาแล้ว เริ่มเหมือนกับว่าคือจะมีการผลิตแล้วก็ส่งเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะกลายว่าคือบริษัทเนี่ยครับจะพยายามก็ยังมองวิธีการการลงทุนแบบเนี้ยเป็นวิธีการการลงทุนแบบหนึ่งเหมือนว่าคือได้เงินมา
อืม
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 แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าเขาเขาเรียกครับก็ยังหาวิธีการลงทุนแบบอื่นไปด้วยเพื่อเพราะว่าคือเราต้องไม่ลืมครับว่าคือถ้าเราทำเหมือนกับว่าเป็น
อืม
digital token ในประเทศไทยที่มี asset back เป็น real estate เนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันต้องไปผ่านในส่วนของตัว ไอ ซี โอ Portal
อืม
ที่เป็นตามกฎนะครับผม
อืม
ครับ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าคือระยะเวลาที่ใช้ในการผ่านตัว ไอ ซี โอ Portal เนี่ยมันใช้เวลาระดับหนึ่งมันมันไม่ได้ผ่านทันทีตรงนั้นนะครับผมซึ่งตรงนี้มันกลายเป็นว่าคือด้วยระยะเวลาตรงนี้ที่เกิดขึ้น
อืม
ผมมั่นใจว่าคือเขาอาจจะรอไม่ไหว
อ่า
มันก็เลยกลายว่าคืออาจจะต้องไปออกหุ้นกู้มาก่อนเป็นต้นนะครับผมเพื่อที่จะเหมือนว่าคือให้ให้มีเงินเข้ามาแล้วก็ run บริษัทต่อไปก่อนส่วนการทำโทเค็นที่เป็น
อืม
real estate back เนี่ยก็คงทำไปด้วยแต่ว่าคือ priority มันจะลดลงตรงนั้นนะครับ
อืมอืม
ครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการออก asset backed token เนี่ยเกณฑ์มันก็ไม่ได้ไม่ได้มากเหมือนเหมือน traditional นะครับ
อ๋อเกณฑ์เกณฑ์ไม่ได้เยอะแล้วแล้วปกติเวลาโทเค็นเป็นแบบเนี้ยถ้ามี asset มา back เนี่ยผู้ลงทุนเนี่ยนอกเหนือจากได้ได้โทเค็นไปแล้วได้คริปโตกันไปแล้วเนี่ยเงินสกุลดิจิตอลไปถือแล้วเนี่ยมีผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยหรือว่าอะไรไหม
ตรงนี้คือเขาจะมองถ้าถ้าไปดูเกณฑ์ล่าสุดนะครับผมจะเขียนในลักษณะที่ว่าสิทธิ์ในการได้สิทธิ์เหมือนว่าคือแค่สิทธิ์นะครับก็จะเหมือนกับว่าออกมามาออกเป็นโทเค็นได้แล้วเหมือนกัน
อืม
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 เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยครับเรากำลังพูดถึงว่าคือในกรณีที่บริษัทออกโทเค็นมาแล้วแล้ว เฉพาะโครงการนี้หรือตึกนี้หรือคอนโดนี้มีในส่วนของตัวกำไรเกิดขึ้น
อืม
สามารถที่จะแบ่งในส่วนของตัวกำไรตรงนี้ครับกลับมาให้กับผู้ถือโทเค็นได้ครับ
อืม อันนี้มันก็คือแล้วแล้วแต่บริษัทเองคือเปิดเปิดช่องไว้ให้
อ๋อจริงๆมัน
ครับ
แต่คือไม่ได้เป็นการบังคับใช่ไหมฮะ
จริงๆคือก่อนที่จะออกนะครับจะต้องจะต้อง
ครับ
declare อยู่แล้วครับว่าคือจะเหมือนกับว่าคือถ้า ในส่วนของเหมือนกับว่าคือคนที่ถือโทเค็นจะได้สิทธิ์อะไร
อา
อืม
ตรงนั้นนะครับ
ก็คือเขียนเป็นระบุไว้เลย
ใช่ครับ
ครับมันอาจจะ
อืม
อืม
ไม่ใช่เป็นในรูปแบบของดอกเบี้ยหรือว่าอาจจะเป็น dividend อะไรก็ได้อาจจะสำหรับคอนโดเนี่ยก็อาจจะเป็นรูปแบบของ time share
อ๋อ
ก็คือการเข้าไปเข้าห้องใช้มีเหรียญโทเค็นเนี้ยก็เอาไปใช้พักได้หนึ่งคืนสองคืนอะไรต่าง
อ๋อ อ๋อคือคือหลากหลายว่างั้นเถอะนอกเหนือจากสามารถที่จะได้ปันผลเหมือนกันสามารถที่จะใช้สิทธิ์ในโทเค็นนั้นได้ในการ
อืม
เข้าพัก
ครับ
ก็แล้วแต่ผู้ออกถูกไหมที่กำหนดเงื่อนไขไว้ใน
ๆครับ
ในโทเค็นนั้นๆอ๋อสุดท้ายก่อนจากกันในฐานะที่
หนังสือชี้ชวนใช่ครับ
คุณสองคน เป็นทั้งผู้เล่น เป็นทั้งเจ้าของตลาดที่ทำการซื้อขายอยากจะฝากอะไรให้กับทั้งผู้กำกับหลักทรัพย์ และทั้งผู้เล่น ให้เรียนรู้ให้เข้าใจในเรื่องของ ดิจิทัล ที่เป็นสินทรัพย์ครับ
ครับผมผมคิดว่าเวลาผมไปที่ไหนเนี่ยผมมักจะพูดเสมอว่าคนไทยเนี่ยเป็นเป็นคนที่ค่อนข้างโชคดี
อืม
นะครับเพราะว่ามีมีการมีผู้มีผู้เข้ามากำกับเรียบร้อยนะครับในหลายๆประเทศเนี่ยสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยยังเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายยังเป็นสิ่งที่
อืม
unclear อยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาระก็จะไปตกอยู่กับนักลงทุนนะครับต้องไปรับความเสี่ยงกันเอาเองนะครับเพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยเป็นเป็นคนที่โชคดีมากๆนะ
โอ้ อืม อืม
ครับ
ครับที่ที่มีกฎเกณฑ์ตรงนี้เข้ามานะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าทางกลตเนี่ย ก้าวต่อไปในการกำกับดูแลของกลตเองเนี่ยจะเป็นก้าวที่ประชาชนยอมรับแล้วก็เป็นก้าวที่ประชาชนเห็นด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นก้าวที่จะทำให้อุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลของเมืองไทยเนี่ยเติบโตไปอย่างยั่งยืนได้ครับ
อืม อืมคุณปรมินทร์นะครับ
คุณปรมินทร์ครับ
ถ้าเป็นในฐานะของผู้เล่นนะครับผมมองว่าคือการที่จะเข้ามาลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ย ความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีตรงนี้ หาได้ทั่วไปผมกำลังพูดถึงว่าทุก website หรือในส่วนของหนังสือมีหมดครับผมณปัจจุบันเนี่ยเพราะฉะนั้นการลงทุนในส่วนของความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็คนที่เป็นนักลงทุนในตัวตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยควรที่จะมีความรู้ก่อนที่จะเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงณขนาดนี้นะครับผมแล้วก็ในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยครับผมมองว่าคือ ตัวกฎหมายเองเนี่ยครับมีดีแล้วครับแต่ว่าคือกฎหมายที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ ควรที่จะเหมือนกับว่าคือ ช่วยให้ ecosystem หรือระบบนิเวศมันเกิดขึ้นในประเทศไทยหรืออุตสาหกรรมมันเกิดขึ้นในประเทศไทยไม่ใช่เป็นการไม่ใช่เป็นกฎหมายที่ผลักดันให้นักลงทุนยอมรับความเสี่ยงโดยการที่ไปเทรดในต่างประเทศนะครับผมครับ
ก็เป็นข้อเสนอทั้งสองท่านทั้งในฐานะผู้เล่นและในฐานะผู้ประกอบการครับคุณไอซ์
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับคุณอรรถกิจและคุณปรมินทร์นะครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ